สวัสดีค่ะจากช่อง Info Channel เช่นเคยวู้ฮู้ วันนี้เราไม่ได้เจอกันนานมากเลย ก่อนที่เราจะไปกระโดดแบบนี้นะคะเราจะไปเราจะมาพามาหานี่ค่ะนี่ผู้สร้างก็คือไม้ไม้ อันนี้คือแบบกระโดดของพี่ลิต้านะคะ นี่น่ารักเนาะนี่น่ารักมากเลยนะคะ พี่ก็เคยบอกไปแล้วแหละ อย่ารอช้ากันเลยดีกว่าค่ะ เราไปเริ่มกันดีกว่า แบบก็ไม่ค่อยยาวนะมีน้องบองด้วยทุกคนมีน้องบอง ไปกันเลยพี่เพิ่งแต่งตัวใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเลื่อนด้วยนะระวังตก อันนี้มีเลเซอร์นะจะเป็นเลเซอร์นะเพราะแดงๆคลิปวันนี้ก็คงน่าจะถึงร้อยนั่นแหละแต่อาจจะไม่ยาวก็ได้นะพี่เล่นเอิ่มกันดาราบี้เก่ง อันนี้ก็เป็นลูกอมนะ เดี๋ยวให้ดู นี่อันนี้น่าจะเป็นคำถามของไม่ไม่ น้องน่าจะชื่อดอลลี่เนาะเฮ้ยเราปีนเราปีนกรงได้ ไม่ไม่อยู่แล้ว ที่สิบแปดเก้าร้อย อันนี้เลเซอร์นะคะเรามาโกงกันดีกว่า นั่นแหละคือเราโกง อันนี้เราขออนุญาตใช้ชิปล็อกนะคะ เพราะถ้าเราไม่ใช้เราก็มีอาจตกได้นะคะ เพราะพี่เนี่ยเวลาปีนใช้ชิปล็อกตลอดเลยแต่บางครั้งก็ไม่ใช้นะคะ อ่านี่ก็คือแผ่นนะ คือแบบนี้นะสีม่วง คือ แบบนี้เขาเน้นประมาณสีม่วงเนาะดูดิสีม่วงเกือบทุกอันเลยทุกคน คือแบบเนี้ยไม่ไม้เป็นคนสร้างนะคะไม่ได้ไม่ไม้เขาอาจจะชอบสีม่วงนะคะเพราะไม่ไม้เขาเน้นสีม่วงแต่ไม่ไม้ก็คือ เอฟ ซี พี่ริต้านั่นแหละเราอย่ามัวแต่คุยเลยค่ะเดี๋ยวเราไม่ถึงหรอก นี่นะเป็นตัวพี่ริต้าน่ารักมากๆเลยเป็นค่ะ น่าจะใกล้จบคลิปแล้วแหละ อันนี้ก็ปีนบันไดขึ้นไปนะคะบันไดสีฟ้าเนาะ อันนี้คือไม่ธรรมดาเขย่า เราก็จะกลัวนิดนึง เฮ้ยทุกคนมันมันมันขยับตัวเราด้วยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่แน่ใจนะคะเหมือนเอิ่มลูกบอลเนาะแล้วก็ตกค่ะ มันเหมือนลูกบอลสีม่วงอ่ะเพราะว่าดูดิทุกคน มันก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะถูกไหม อันนี้ก็เป็นเส้นทางเล็กๆนะคะ อย่าโกงเลยแหละโกงที่เราคิดว่ามันโกงได้ ตรงนี้พี่คิดว่าโกงไม่ได้หรอก ตรงนี้อาจจะโกงได้นะคะ ใช่ เฮ้ยอันนี้ใส่ด้วยอยากค่ะทุกคน ไป วู้ฮู้ทุกคนฮิฮิจูโหเจ็บไปค่ะ เขาชอบเนี่ยใส่ด้วยอย่าบอกว่าถึงแล้วทุกคนอย่าบอกว่าถึงแล้ว เข้าไปดูกัน เย้ ถึงแล้ว save นี่นะคะ มันเขียนว่า urine นี่เราจะเป็นโต๊ะคอมนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะนั่งได้ แล้วก็เป็นเอ่มที่นั่งนะนั่งได้ นี่ เรามีสปริงแล้ว เอ้ยมีคน add เราไม่รับนะคะเราจะรับแต่น้อง เอฟ ซี นะคะเขาเขียนจริงๆเขาไม่ได้เขียนแบบนี้เนาะ แล้วเราไป ไปสั่งทุกคนมันมันมันใช้ไม่ได้เนาะ มันใช้ได้แต่สปริงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันใช้ได้แต่สปริง เนี่ยมันใช้ได้แต่สปริงนะ เพราะงั้น วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน เดี๋ยว เดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะ เป็นแบบ obby เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ